สวัสดี
สวัสดีครับ
ค่ะ
ครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Talking Thailand นะครับวันนี้พบกับอาจารย์วิโรจน์อาลีคุณเดียขัตติยาและผมวีรนันท์กันหานะครับ
ค่ะ
มาพร้อมกับอากาศหนาวๆนะฮะต่อเนื่องกันมา
หนาว
2-3 วันแล้ว แล้วก็จะไปจนถึงวันพรุ่งนี้เลย
นะฮะ ด้วยความเคารพนะคุณ
ค่ะ
ฮะ
ค่ะ
เดียพลาดมากนะครับวันนี้
ทำไมคะ
ไม่ใส่แจ็คเก็ตมาเนี่ย <laughs> คุณเดียยังไม่รู้ อิทธิฤทธิ์ของสตูนี้ ว่ามัน
ว่าเดี๋ยวนั่งๆไปแล้วอาจจะมีน้ำแข็งเกาะได้ค่ะ
จะหนาวไปเรื่อยๆ
ใช่ฮะข้างหลังนี่มีเพนกวินเดินอยู่นะ <laughs> จะบอกว่าหนาวมากขนาดไหน
ใช่ใช่ค่อนข้าง
ค่ะ
นะฮะ
เย็นอยู่เพราะว่าสตูนี้เขาจะปรับอุณหภูมิไว้ที่ประมาณ
ครับ
16-18 องศาแล้วถ้าข้างนอกเย็นเนี่ยมันมีโอกาสที่แอร์จะเย็นไปด้วย
ใช่ ใช่
อาจารย์ขู่อะ <laughs> เดี๋ยวให้น้องทีมงานไปขอสูตรเลยค่ะ
ไม่คุย
แต่ว่าหลายคนชอบสภาพอากาศแบบนี้นะครับบอกว่าอากาศเย็นๆเนี่ย
ค่ะ
เวลาเดินออกไปข้างนอกเนี่ยโอ้โห สบายอ่ะ
ค่ะ
แม้ว่าแดดจะร้อนขนาดไหนก็ตามนะครับแต่ก็
อืม
นะตอนนี้เดินไปที่ไหนก็เหงาๆครับเพราะว่าประชาชนหลายคน work from home อยู่ที่บ้านโรงเรียนก็ปิดอีก
work from home เดียคนหนึ่งแล้วล่ะที่ทางออฟฟิศอนุญาตให้ work from home แล้ว
Work from home ได้นะฮะ
ค่ะ
ครับ
ของผมนี่คือลูกอยู่บ้านเรียบร้อย
ค่ะ
ครับ
หนึ่งคน
ค่ะ
นะเจอสภาวะเดียวกันนะอาจารย์
นะฮะ ก็ต้องเรียนหนังสือไปกับเขาด้วยต้องคอยเปิดซูมเคยปิดซูม
อันนี้หนักเหมือนกันนะคะเดียวว่า มันคือปัญหานะอาจารย์
ใช่
เราคงจะต้องคุยเรื่องนี้กันเพราะว่าเดียได้รับคอมเมนต์มาเยอะมากเลยกับการเรียนออนไลน์เนี่ย
นะฮะ นะ ใช่ เหนื่อยแล้วลองคิดดูสิว่าถ้าพ่อแม่ที่
ค่ะ
ลูกยังไม่สามารถเปิดคอมพิวเตอร์เอง
ใช่
ครับ
ได้อะไรแต่แบบ login Zoom มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะฮะมันต้องใส่รหัสแล้วบางทีทุกครั้งที่ต้องเรียนมันต้องเปลี่ยนรหัสไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็ค่อน
อืม อืม
ใช่
ข้างเป็นปัญหาสำหรับเขา
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
แล้วมันทำให้พ่อแม่ที่ไม่ได้หยุด work from home กับเขาด้วยเนี่ย
ถูกค่ะ
สุดท้ายคุณก็ต้องสับหลีกลางกันใช่ไหมคนนึงต้องอยู่บ้านคนนึงออกไปทำงานอะไร
ใช่ ใช่
ฮะ
อย่างเงี้ยสับหลีกกัน
ไม่ได้ทำมาหากินอีกแล้วกำลังพูดถึงว่าบางบ้านที่มีลูกหลายคนเนี่ยแต่ว่าตัว
ใช่
gadget หรือตัวเครื่องมือที่ใช้ในการเรียนออนไลน์เนี่ยเขาอาจจะไม่มีครบกับจำนวนลูกเนี่ยอัน
ครับ
ใช่
นี้ก็เป็นปัญหาเหมือนกันที่มันก็ต้องไปหาซื้อใหม่หรือจะสลับกันยังไง
ใช่ นะ
ค่ะ
ยังไม่นับระบบต่างๆเนี่ยนะฮะที่
อืม
ไม่แน่ใจว่าให้เรียนออนไลน์อย่างเดียวหรือเปล่าสมัยก่อนมันมี on air ด้วยมันมีอะไรต่อมีอะไรด้วยเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ครับ
อุปกรณ์
ค่ะ
ครบถ้วนหรือยัง
ใช่
ค่ะ
นะสำหรับการรับมือตรงนี้
ครับ แต่ว่าภาครัฐเองบอกแบบนี้นะฮะว่าเตรียมที่จะออกมาตรการในการที่จะแบ่งเบาภาระมาแล้วไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำค่าไฟ สัญญาณอินเทอร์เน็ตที่จะเพิ่มความเร็วมากยิ่งขึ้นเดี๋ยวกลับมาติดตามรายละเอียดกันนะครับวันนี้ยังมีอีกหลากหลายประเด็นรวมไปถึงการเลือกตั้งท้องถิ่นด้วยครับที่ออกมาเมื่อช่วงเช้านี้นะครับว่า
อืม ค่ะ
21 มีนาคมน่าจะเป็นวันที่มีการเลือกตั้งท้องถิ่นในส่วนของเทศบาลแล้วก็อบต.ที่หลายคนรอกันอยู่ส่วนผู้ว่ากทมอย่างที่
อืม
headline บอกไปรอไปก่อนนะครับนะ
นะส่วน
อืม
ก่อนเข้าเรื่อง
ขาย
เรายังขาย
ขายของกัน
ของ
ของก่อนนะ
ก่อน
ค่ะ
ฮะ
ครับ
นะครับเรามีคอลเลกชันนะฮะใหม่นะครับก็คือ
นี่เป็นกระติกน้ำครับ
กระติกน้ำมี2ลายด้วยกันแล้วก็มีแก้วน้ำด้วยนะฮะแต่ที่น่าสนใจแล้วผมก็ซื้อไปเยอะแจกกับเขาด้วยมีคนฝากซื้อก็มีก็คือตัวหน้ากากนะฮะ
ครับ
ดีมากเลยเพราะว่าสำหรับคนใส่แว่นเนี่ย
หน้ากากผ้า
ค่ะ
ปัญหาของหน้ากากโดยทั่วไปคือเวลาหายใจแล้วฝ้าขึ้น
ครับ
อ๋อค่ะ
อันนี้จะมีแบบเหมือนคล้ายๆมีแกนเหล็กนิดนึงปุ๊บแล้วมันจะแนบไปกับจมูก
อ๋อ
หายใจแล้วไม่มีปัญหาแต่ก็ไม่ใช่ว่าหายใจไม่ออกนะ
ครับ
ค่ะ
ถือว่าคุณภาพดี
ไม่ทราบว่าตอนนี้ทางผู้ดำเนินรายการยังถกเถียงกันอยู่ไหมคะคือเวลาเดียอยู่ที่บ้านเนี่ยก็จะดูประจำเลยว่าคนนี้ยังไม่มีคนนั้นยังไม่ซื้อให้อะไรเงี้ยตอนนี้คือปัญหานี้จบไปหรือยังคะ
ตอนนี้มีครบแล้วฮะตอนนี้มีครบแล้วฮะจบไป
มี
โอเค
แล้วฮะจบไปแล้วครับ
นะฮะใครยังไม่มีครับเว็บไซต์ขึ้นอยู่หน้าจอณขณะนี้นะครับ shop.voicetv.co.th เข้าไปได้นะครับใครที่มีเป็นรหัสของ VVIP นะครับก็จะมีส่วนลดให้ด้วยนะครับหลายคนที่บ่นมาเรื่องของระบบนี้กำลังพยายามแก้ไขเพิ่มเติมกันอยู่นะครับเข้ามาแล้วอาจจะซื้อไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวเรารับเรื่องไว้เพื่อที่จะดำเนินการแก้ไขต่อไป
นะฮะหรือถ้าวันไหนว่างๆแวะเข้ามาก็ได้นะจริงๆเรามีช็อปเป็นคล้ายๆเปิดนะ
ครับ ร้านเปิดตลอดครับ
ค่ะ
ฮะก็เวลาออฟฟิศ8 โมงเช้าถึง5 โมงเย็น
แล้วก็จะอาจจะมีสินค้าอย่างอื่นที่ถูกใจก็
ใช่
ใช่
เจอเพิ่มเติมกันได้
ติดมือกลับบ้านไปได้เลยค่ะ
นะครับมาดูสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 กันก่อนนะครับอีกตำแหน่งหนึ่งของคุณหมอทวีศิลป์วิษณุโยธินนะครับที่หลายคนน่าจะรู้จักกันมากขึ้นหลังจากที่ออกมาเปิดเผยความในใจเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะ
ผมว่าไม่มีใครไม่รู้จักแกฮะ
ผู้ตรวจราชการเขตสุขภาพที่ 10 ครับคุณผู้ชมสังกัดกระทรวงสาธารณสุขนะครับคือเขตสุขภาพที่ 10เนี่ยเขาดูแลพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีศรีสะเกษยโสธรมุกดาหารและอำนาจเจริญคุณหมอทวีศิลป์ก็เลยเดินทางไปที่จังหวัดอุบลราชธานีครับถือโอกาสไปตรวจสภาพพื้นที่ที่นั่นและแถลงข่าว
อืม
การแพร่ระบาดของโควิด -19 ประจำวันด้วยนะครับ คุณหมอบอกแบบนี้ฮะว่าก็เป็นโอกาสดีที่ได้เดินทางมาจังหวัดอุบลราชธานีและพื้นที่ที่แถลงข่าวเป็นโรงพยาบาลสนามครับเตรียมไว้สำหรับรองรับผู้ป่วยในพื้นที่นะครับก็อยู่ภายในมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีคุณหมอบอกว่าสภาพอากาศเย็นๆครับ13 องศาขณะที่รายงานอยู่เนี่ยอยู่ประมาณ 18-19 องศาเซลเซียสอุณหภูมิเหมือนต่างประเทศเลย
นะฮะแล้วก็ยังระบุนะครับว่าเข้าร่วมประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อของอุบลราชธานีมีผู้รายงานผู้ป่วยในพื้นที่3รายนะรายที่1ก็พบเมื่อวันที่24ธันวานะครับ
ค่ะ
ครับ
มีความเชื่อมโยงกับสมุทรสาครนะฮะรายที่2พบเมื่อวันที่30ธันวาเชื่อมโยงกับจังหวัดนนทบุรีนะครับแล้วก็ล่าสุดรายที่3พบเมื่อวันที่9มกราคมอยู่ในช่วงของการสอบสวนโรคนะครับอายุ62ปีมีโรคประจำตัวทำให้อาการหนักนะครับแล้วก็สัมผัสนะฮะ ผู้อื่นเนี่ยนะครับกว่า100รายนะฮะแล้วก็ยังมีผู้เสี่ยงต่ำนะครับอีก70รายจึงต้องค้นหาและเฝ้าระวังนะครับด้วยมาตรการที่ดี
ครับ
ค่ะโดยคุณหมอนะคะกล่าวว่าที่ผมประทับใจก็คือใครที่เดินทางเข้าอุบลเนี่ยเขาจะให้อาสาสมัครสาธารณสุขหรือว่าอสม.ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยทำทะเบียนไว้ติดตามก็โดยจะบันทึกกันมาตั้งแต่ต้นปีถึงตอนนี้ก็สะสม 16,643 คน เป็นผู้มาจากจังหวัดที่มีความเสี่ยงสูงกว่า 18,838 คน ก็ได้ให้กักตัวอยู่ที่บ้านพร้อมกับสุ่มตรวจหาเชื้อ แต่ยังไม่ติดเชื้อ มีระบบเฝ้าระวังตัวบุคคล ก็ขอบคุณอสม.ที่ทำงานอย่างแข็งขัน
นะฮะ
นะฮะ
ค่ะ
แต่ก็เขาแซวๆกันนะฮะว่านี่โฆษกสบคไป
ค่ะ
คุณหมอเอาจริงๆตำแหน่งในกระทรวงเนี่ยเป็นแค่ผู้ตรวจ
ค่ะ
ราชการ
นะฮะ
ค่ะ
มีกล้องถ่ายทอดสด
อ๋
โอ้โหนี่ไปรับกันยัง
ตลอด
อ
กับเป็นนายกเลยนะ
เวลา ครับ
ถ้าแกอยากจะเล่นการเมืองก็น่าสนใจนะ
ครับ
คือเหมือนย้ายสตูดิโอจากกรุงเทพไปที่
ย้ายสตูดิโอไป
ใช่
อุบลอย่างนั้นใช่
นะฮะ
ใช่
แต่ไม่อยากคือดีใจนะ
ไหมคะ
ครับ
ที่เห็นว่าคนที่ทำงานอยู่ส่วนกลางเนี่ยได้มีโอกาสไปในพื้นที่เพราะบางทีมันก็จะได้รับรู้ความสลับซับซ้อนของปัญหา
อืม ครับ ใช่ฮะ
ที่แท้จริงด้วยอะไรทำนองนี้นะฮะแต่ก็อย่างที่ว่าแหละไม่อยากให้มันเป็นลักษณะของผักชีโรยหน้า
ครับ ครับ อ่า
ทุกอย่างโอเคหมดทุกอย่างดีหมด
ครับ อืม
แล้วทำให้ปัญหาจริงๆของประชาชนนั้นไม่ได้รับการสะท้อนขึ้นมานะ
อืม
ครับ
ค่ะ
มีท่านผู้ชมแซวด้วยนะบอก
อ่า
ว่า
กักตัวเปล่า หมอ
<laughs> เออจริง
ไปจากกรุงเทพอ่ะ
ค่ะค่ะ
เป็นกรณีพิเศษไหมฮะ
น่าจะได้รับการยกเว้น
แต่อันนี้
เทสได้ครับ
เราก็หวังว่าผู้ตรวจราชการของกระทรวงสาธารณสุขรายอื่นก็ควรจะดำเนินการอย่างเดียวกันก็คือควรจะต้องไปดูแลในเขตรับผิดชอบของตัวเองแล้วก็ทำรายงานข้อเท็จจริงกลับมาที่ส่วนกลางนะคะ
ครับ ตามตำแหน่งหน้าที่นะฮะ
ใช่ใช่ค่ะ
ทีนี้ในเขตสุขภาพที่ 10 ครับใช้พื้นที่ของมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีเป็นโรงพยาบาลสนามนะครับก็สามารถรองรับผู้ที่ติดเชื้อได้ตั้งแต่ 100 ถึง 1,000 รายมีความพร้อมพอสมควรครับอาจจะติดขัดเรื่องของห้องน้ำที่ต้องปรับปรุงนิดหน่อยแต่ก็ไม่มีปัญหานะครับเพราะว่าได้รับความร่วมมืออย่างดีจากภาคเอกชนมีข้อเรียนรู้ที่น่าสนใจด้วยนะครับคุณหมอบอกว่าสถานที่นี้เป็นสถานที่กว้างสามารถจัดแบ่งเป็นล็อกๆได้ในการรองรับผู้ที่สงสัยว่าจะติดเชื้อหรือไม่คือแต่ละล็อกเนี่ยก็เว้นกันอย่างเช่นล็อกหนึ่ง5วันตั้งแต่วันที่5ถึงวันที่10อีกล็อกหนึ่ง10ถึง14วันคือเว้นช่วงห่างกันครับแล้วก็พยายามทำให้แต่ละโซนเป็นโซนที่สะอาดมากขึ้นอันนี้เป็นไอเดียที่ดีเพราะเราเคยได้ยินมาว่าเมื่อเข้าไปแล้ว
อืม
ลูกบิดประตูของคนเก่าทำความสะอาดไม่ดีเนี่ยคนใหม่ที่เข้ามาอาจจะติดได้
อืม
นะ
อันนี้ก็เป็นข้อเรียนรู้แล้วก็สามารถที่จะแชร์ประสบการณ์ต่อกันได้
อืมค่ะ
ฮะ
ด้วย
ค่ะ
คุณนายแพทย์ทวีศิลป์ยังบอกอีกนะครับว่าได้พบกับตัวแทนจากหอการค้ากลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะฮะแล้วก็หารือกันถึงความช่วยเหลืออย่างที่เคยบอกไว้นะครับว่าถ้าภาครัฐเริ่มมีมาตรการออกมาภาคเอกชนก็จะเข้ามาร่วมเติมเต็มกันและภาคประชาชนก็จะช่วย กันนะครับด้วยความพร้อมเพรียงนะฮะ
ค่ะ
อันนี้ผมเข้าใจว่าเป็นเสียงที่จริงๆไปที่สบคไปที่ท่านนายกนานละ
ครับ
ค่ะใช่
นะฮะ
อืม
หลายที่เขาขยับทำกันเองซะด้วยซ้ำอันนี้ไม่ได้สะท้อนถึงความแบบ
ค่ะ
อุ้ยถ้ารัฐเริ่มแล้วเดี๋ยวเขาใจนี่เขาว่าพร้อมจะทำอยู่แล้วแต่บางทีการอำนวยความสะดวกการอนุญาตต่างๆเพราะฉะนั้นรัฐไม่มีปัญญาทำแล้วช้า
อืม
คุณอย่าเป็นตัวกีดกั้นเขาเลยดีกว่าและ
ใช่
ครับ
อันนี้ไม่ได้เป็นเรื่องดีนะครับมันสะท้อนว่าพวกคุณเนี่ยทำงานได้ช้าและไม่มีประสิทธิภาพเท่าที่ควรเขาเลยอยากจะทำเองแต่ว่าอยากให้พวกคุณหลีกออกจากทางไปก่อน
ครับ
คงกลัวไงกลัวว่าถ้าเกิดเอกชนทำได้ดีกว่าแล้วตัวเองก็จะคือแค่นี้ก็โดนด่ามากพออยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
นะ
กลัว
ค่ะ
นะฮะ
เสียหน้ากลัวเสียหน้า
ค่ะใช่ค่ะ
นะแต่มีอันนี้ข้อมูลน่าสนใจนะครับ
ครับ
ค่ะ
บอกว่าเขตสุขภาพที่15จังหวัดเนี่ยพบผู้ติดเชื้อโควิดในช่วง14วันที่ผ่านมาเพียงแค่5คนเท่านั้นนะฮะที่อุบล2อำนาจเจริญ3ศรีสะเกษยโสธรและมุกดาหารนี้ไม่พบนะในรอบ14วันครับ
คืออันนี้ที่ถือว่าเป็นโรงพยาบาลสนามที่แรกเลยไหมคะหมายถึงว่าจำได้ไหมคะที่ตอนนั้นเราเคยคุยกันเรื่องที่สมุทรสาครและที่ทางราชบุรีก็เหมือนจะไม่ยอมให้ไปทำโรงพยาบาลสนามแต่อันนี้คืออุบลเขายอมให้ทางเขตตรงทั้ง5จังหวัดเนี่ยมาอยู่
ไม่เอาครับ
คือ
ยังไม่แน่ใจ
ผมเข้าใจว่ามีที่อื่นๆด้วยมี
มีที่อื่นๆด้วย
ใช่ครับ
ที่อื่นๆด้วยเผอิญราชบุรีผมคิดว่าเขาประชาสังคมเขาอาจจะเข้มแข็งนิดนึงนะฮะ
แต่ว่า <laughs> แต่ว่า
ค่ะ
ก็เลย
ในระดับภูมิภาคก็เหมือนต้องมีสำรองไว้
เป็นข่าวออกมา
ใช่ใช่ค่ะ
หากว่ามีการติดเชื้อเนี่ยก็สามารถที่จะเอาคนเข้ามาในพื้นที่นี้ได้เลยฮะ
ค่ะค่ะ
ครับ
ค่ะ
เรื่องของการเยียวยาก็น่าสนใจครับคุณผู้ชมเพราะว่าทันทีที่มีมาตรการออกมานะครับทำให้การประกอบอาชีพของหลายๆคนต้องหยุดชะงักลงไปบางพื้นที่ต้องปิดกิจการชั่วคราวครับวันนี้ครม.มีมติออกมาแล้วในการที่จะเยียวยา 3,500 บาทเป็นเวลา 2 เดือนด้วยกันนะครับ
อืม อืม
พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีก็เปิดเผยภายหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับมีหลายมาตรการเลยครับเริ่มต้นด้วยการลดค่าน้ำค่าไฟครัวเรือนกิจการขนาดเล็กนาน 2 เดือนในรอบบิลเดือนกุมภาพันธ์และมีนาคมโดยครัวเรือนหากใช้ไฟไม่เกิน150 หน่วยต่อเดือนก็จะงดการจัดเก็บค่าไฟฟ้า 90 หน่วยแรกนะครับส่วนถ้าเกิน 150 หน่วยต่อเดือนก็จะลดอัตราที่กำหนด สำหรับผู้ที่ใช้ไฟฟ้าในกิจการขนาดเล็กซึ่งไม่รวมไปถึงหน่วยงานราชการและรัฐวิสาหกิจ
อืม
ให้สิทธิ์ในการใช้ไฟฟรี 50 หน่วยแรก
นะฮะแล้วก็มีการลดน้ำประปา10%นะครับเฉพาะหมู่บ้านเฉพาะบ้านนะครับที่อยู่อาศัยและกิจการขนาดเล็กไม่รวมส่วนราชการและรัฐวิสาหกิจ2เดือนคือรอบบิลกุมภาและมีนาส่วนค่าอินเทอร์เน็ตนะครับได้หารือกับผู้ประกอบการมีมติเพิ่มความเร็วของอินเทอร์เน็ตบ้านและโทรศัพท์เคลื่อนที่ลดค่าใช้จ่ายนะครับให้ผู้บริการได้ใช้งานได้นะครับง่ายยิ่งขึ้นนะฮะสนับสนุนการทำงานที่บ้าน
อืม
และสามารถโหลดแอปพลิเคชันหมอชนะฟรีไม่คิดค่า Data
อืม
นาน3เดือนนะ
ค่ะ
ครับ
ทั้งนี้จากการติดตามประเมินผลโครงการคนละครึ่งถือว่ายังเป็นส่วนช่วยประชาชนและทำให้เศรษฐกิจเดินหน้าได้ดีจึงจะเปิดให้ลงทะเบียนรอบใหม่อีกประมาณ1ล้านสิทธิ์ในช่วงปลายเดือนมกราคมนี้ค่ะโดยนายกรัฐมนตรีระบุว่ามีนโยบายเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบทุกกลุ่มครอบคลุมเหมือนที่ผ่านมาทั้งแรงงานนอกระบบอาชีพอิสระเกษตรกรเบื้องต้นได้พิจารณาที่จะเยียวยาที่เหมาะสมก็คือคนละ
ครับ
3,500 บาทต่อเดือนนาน2เดือนก็ได้ให้กระทรวงการคลังจัดทำรายละเอียดแล้วก็เสนอครม.สัปดาห์หน้า โดยจะคำนึงถึงสถานการณ์โควิด -19 ทั้งปัจจุบันและอนาคต ก็จะพิจารณาช่วยเหลือในช่วง 2 เดือนก่อนนะคะ
ครับ
นะฮะส่วนการช่วยเหลือผู้ประกอบการและประชาชนโดยทั่วไปพบว่าสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำนะครับเสริมสภาพคล่องในสถาบันการเงินของรัฐมีวงเงินอยู่กว่า 200,000 ล้านบาทนะครับจึงให้กระทรวงการคลังนะฮะประสานธนาคารแห่งประเทศไทยช่วยทางด้านหนี้สินนะครับและสภาพคล่องให้กับผู้ประกอบการประชาชนโดยเร็วเช่นสินเชื่อออมสินนะครับ 10,000 ถึง 15,000 บาทต่อรายดอกเบี้ยต่ำนะครับ 0.1 ถึง 0.35% ต่อเดือนนะครับซึ่งจะหารือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่อไปนะฮะ
ครับ
ค่ะ
นอกจากนี้ยังมีอะไรครับคุณเดีย
ก็ครับ ก็
ยังมีมาตรการลดอัตราภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างค่ะในอัตราร้อยละ
ครับ
90 โดยจะยกเว้นค่าธรรมเนียมการโอนอสังหาริมทรัพย์นะคะเหลือร้อยละ 0.01 และก็จะให้กระทรวงการคลังและกระทรวงมหาดไทยเนี่ยเร่งรัดเพื่อที่จะทำข้อกำหนดและประกาศที่เกี่ยวกับข้อเสนอของครม.เนี่ยต่อไป
ครับมีการช่วยเหลือผู้ใช้แรงงานด้วยนะครับในระบบประกันสังคมก็จะลดหย่อนเงินสมทบของนายจ้างและผู้ประกันตนการเยียวยากรณีว่างงานนะครับให้กับผู้ประกันตนสามารถที่จะเข้ารับการรักษาแล้วก็รวมไปถึงค่าใช้จ่ายโดยไม่ต้องสำรองเงินไปก่อนนะครับมีมาตรการเรื่องการดำรงชีวิตของประชาชนก็บอกไว้แบบนี้นะครับถึงจะไม่ใช่จำนวนที่มากนักแต่ก็เชื่อว่าจะบรรเทาความเดือดร้อนได้ในระดับหนึ่งจนกว่าสถานการณ์จะปรับตัวดีขึ้นการช่วยเหลือประชาชนอาจทำให้รายได้ของรัฐบาลเนี่ยลดลงนะแต่ก็ถือเป็นเรื่องความเดือดร้อนที่รัฐบาลจะต้องดูแล
ค่ะ หล่อ
นะฮะ
คือจะบอกว่างบประมาณ <laughs> ที่เรามีอยู่มันจะลดลงแต่ก็อะยังไงก็ต้องช่วย
อ้าวเฮ้ยนี่มีทวงบุญคุณอย่างนี้ด้วยเหรอก็มันเงินของประชาชนอยู่แรกตั้งแต่แรกหรือเปล่า
ไม่ใช่ใช่แล้วคุณรู้อยู่แล้วคุณคาดการไว้อยู่แล้วว่าแต่ละปีคุณจะเก็บภาษีได้เท่าไหร่เพื่อเอามาบริหารจัดการถูกไหมคะแล้วคุณก็ทำเรื่องกู้ไปเท่าไหร่มันคุณก็มีงบสำหรับเอามาเยียวยาตรงนี้อยู่แล้ว
ครับ ใช่ฮะ
นะอันนี้ก็ทวงบุญคุณ
คือถ้าไม่มีประโยคแรกนี่น่าจะสวยกว่านี้
นะฮะ
เออ
นะฮะ
ทีนี้คำถาม 2-3 คำถามเนี่ยนะฮะ
ครับ
ค่ะ
ขออนุญาตตั้งคำถามไปที่ตัวรัฐบาลคือข้อมูลอาจจะไม่ครบถ้วนแต่ว่าอันนี้คือสิ่งที่เรายังไม่เห็น
ค่ะ
คือ 3,500 บาท2 เดือนเนี่ย
ฮะ
มันคือชิงโชคอีกหรือเปล่า
ชิงโชคค่ะอาจารย์เขา
ต้องลงทะเบียนครับ
ชิงโชคเหรอฮะเอ้า
บอกแล้วค่ะว่าเป็นการเขาเรียกอะไรนะสิทธิ์อ่ะ ก็คือเหมือนไอ้เนี่ยเขาเป็นการใช้สิทธิ์อ่ะ
เป็นการใช้สิทธิ์ประมาณนี้
ใช
เดี๋ยว
ก็คือ
่
ผมบอก
ไม่มี Big Data ที่บอกว่า
ต้องใช้ว่ามันคือการลงทะเบียนเขาบอกให้ลง
อ๋อเหรอ
ต้องลงทะเบียนต้องลงทะเบียน
ทะเบียน1 ล้านสิทธิ์
นะฮะก็คือไป
ฮะ
ค่ะ
ติดตรงไหนไปปิดตรงไหนใครเดือดร้อนเขาเข้าไม่ถึงข้อมูลเข้าไม่ถึงมือถืออะไรนี้ก็อดไป
ครับ ครับ
ใช่
นะฮะ
ครั้งนี้เขาไม่ถึงมือถือ
ค่ะ
นะ
ไม่ได้นะเพราะว่าจะมีแอปพลิเคชันใหม่ชื่อว่าเราชนะ
เราชนะ
นะฮะ
เราชนะ
มีเราชนะ
อันนี้แหละอันนี้แหละอันนี้แหละเราชนะ
ต้องลงแอปพลิเคชันตัวนี้
นะฮะ
สำหรับเอา
แล้วก็เข้าไปลงทะเบียนนะครับ
โอ้โห
3,500
แล้วก็บอกว่าอะไรนะให้สามารถโหลดแอปพลิเคชันหมอชนะฟรีไม่คิดค่า
ถึงจะได้รับ
Data อันนี้คืออยากรู้ว่าแค่โหลดไม่คิดค่า Data หรือระหว่างใช้เนี่ยที่มันกินอยู่2กิกอะไรต่อวันเนี่ย
เออจริง
ใช่
อันนั้นจะลดด้วยหรือเปล่า
แต่พูดถึงมันก็ต้องคล้ายๆว่ามันก็ต้องลงรายละเอียดเหมือนกันนะคะว่าใน
ครับ
ใช่
การใช้ Data ของเราอะว่าเราไปใช้แอปไหนอะไรยังไงบ้างค่ะว่าใคร
ใช่
ครับ
จะเป็นคนมาแยกตรงเนี้ยว่าเฮ้ยวันนี้ฉันชอบเข้า
อ๋อ
Google นะแล้วฉันเข้าไทยชนะไป ตรงนี้ตรงนี้อะไรอย่าง
ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
มัน
นะฮะ
ไหมก็ยากเหมือนกันมันจะแยก
จะแยกได้ยังไงเนาะแยกเป็น
อันนี้ก็มีปัญหา
ได้ยังไง
แอปไป
นะฮะ
ค่ะ
เลยหรือเปล่าฮะ
แล้วขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะฮะท่านผู้ชมบอกว่าไอ้ลดค่าไฟค่าน้ำเนี่ยโอเคมันเหมาะสมสำหรับคนที่มีบ้านอยู่จริงแต่ถามว่าสำหรับคนที่อยู่
ครับ ครับ
คนที่
หอ
คน
อืม
อยู่อะไรคอนโดอะไรพวกนี้นะซึ่งบางทีมัน
ค่ะ ใช่
อืม
จะมีเขาเรียกว่าค่าอย่างอื่นที่มันรวมเข้ามาอันนั้นนะเขาจะได้ส่วนลดตรงนี้ไหมอยากให้รัฐชัดเจนเรื่องตรงนี้ด้วย
ค่ะ ค่ะ เช่นค่าส่วนกลางอะไรพวกนี้ไหมคะเพราะว่า
ใช่ ครับ อืม
ฮะ
ส่วนกลางมันก็คือเป็นค่าไฟที่เราจะต้องใช้
ใช่
ของคอนโดหรืออะไรแบบเนี้ยอย่างเงี้ยถ้าเกิดคอนโดเขาได้ลดเนี่ยมันจะมาแบ่งเบาตรงส่วนกลางของตัว
นะ ใช่ไหม แล้วเราก็รู้กันอยู่กับพวกบรรดาหอต่างๆทั้งหลายเนี่ย
ใช่
ครับ
ค่าน้ำค่าไฟมันคิดบวกกว่าที่เราจ่ายอยู่เป็นปกติอยู่แล้วเนี่ยอันนี้จะได้รับอานิสงส์ไปด้วยหรือไม่
ใช่ ใช่ ค่ะค่ะ
ครับคุณ
นะฮะ
อืม
ผู้ชมบอกว่า 3,500 บาทนี่เฉพาะค่าเช่าห้องนี่หมดไปแล้วนะฮะแล้วก็ถ้าเฉลี่ยต่อวันเนี่ยได้วันละ 166 บาทแต่ว่าในต่างประเทศเขาให้เป็นหมื่นเลยอาจารย์
หมดแล้วฮะ นะฮะแล้วก็แล้ว ใช่แล้วประเด็นปัญหาก็คือว่าคุณเอาอะไรมา justify ว่ารอบที่แล้วคุณให้เรทเท่าไหร่แล้วทำไมรอบนี้มันให้น้อยลง
ค่ะ ใช่
ถูกไหม
จากเงินที่เหลืออยู่เลย
ใช่ ใช่
<laughs> ไม่รู้คำนวณจาก
ไม่เรา
คือไม่
อะไรยังไงนะฮะ
เขาบอกด้วยว่าไอ้ 3,500เนี่ยจะเป็นการครอบคลุมคือ
มีข้อมูลอะไร
ครับ
แค่คำว่าลงทะเบียนมันก็ใช้คำว่าครอบคลุมไม่ได้แล้วอ่ะ
ไม่ได้แล้วสรุป
ฮะ
มันก็คืออย่างชิงโชคเหมือนที่อาจารย์บอกค่ะ
ก็ชิงโชคกันต่อ นะฮะ
มาดูรายละเอียดของเงิน 3,500 บาทต่อเดือนนะครับที่ต้องลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันที่ชื่อว่าเราชนะ
ค่ะ
คุณอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับก็ไปพูดถึงโครงการคนละครึ่งกันก่อนเพราะว่าจะเป็นสิทธิ์ที่เพิ่มเติมขึ้นมานะครับหลังจากที่ไม่ครบในช่วงเฟสแรกๆนะครับก็ตกค้างอยู่ที่1ล้านสิทธิ์ครับคือจากโครงการระยะแรกเนี่ยนะครับมีเหลืออยู่ 500,000 สิทธิ์และระยะที่2จากที่ผู้ไม่ลงทะเบียนผู้ที่ไม่ผ่านคุณสมบัติ รวมถึงผู้ที่ได้รับสิทธิ์ไปแล้วแต่ไม่ได้ใช้จ่าย14วันอีก 500,000 500,000 แรกกับ 500,000 ที่2รวมเป็น1ล้านนะครับจะเสนอครม.ในสัปดาห์หน้าก็จะต้องผ่านขั้นตอน การใช้เงินกู้นะครับคาดว่าจะให้กับประชาชนเริ่มลงทะเบียนได้วันที่ 20 มกราคม
นะฮะ
และเริ่มใช้สิทธิ์ตั้งแต่ 25 มกราคมเป็นต้นไป
เดี๋ยวนะก็คือจะให้คนละครึ่งเพิ่มอีก
ใช่ครับ1
ค่ะ
นะฮะก็คือ
ล้านสิทธิ์
3,500 บาทถูกไหม
ไม่
ไม่
แล้วมันคือ 3,500บาท
คนละครึ่งคนละครึ่งคือคนละครึ่งก็ให้
ใช่
3,500ครับ
3,500 ทีนี้ถามว่าไอ้
3,500
3,500 นั้นกับ 3,500 นี้มันอันเดียวกันนะป่ะชักงงแล้วนะ
ไม่แยกกัน
ไม่แย่
แยกกันใช่
ฮะ
นะ
ไหมฮะ
แยกกันฮะ
อืม
ส่วนนะครับข้อสรุปเงินช่วยเหลือ 3,500 บาทต่อเดือนเป็นเวลา 2 เดือนเนี่ยนะครับจะเสนอรายละเอียดครม.สัปดาห์หน้านะครับโดยผู้ที่ผ่านเกณฑ์คุณสมบัติได้รับสิทธิ์จะได้รับเงินงวดแรกในสิ้นเดือนมกราคมเป็นอย่างเร็วหรือต้นเดือนกุมภาพันธ์เป็นอย่างช้าโดยมาตรการนี้ครอบคลุมประชาชนทุกกลุ่มที่ต้องลงทะเบียนผ่านโครงการที่เราเรียกว่าเราชนะนะ
อืมครับ
ค่ะ
ต่อมารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็ออกมาแถลงข่าวที่กระทรวงการคลังพร้อมปลัดเนี่ยนะฮะผู้บริหารของธนาคารเฉพาะกิจของรัฐย้ำนะครับว่ามาตรการการเยียวยารอบนี้จะต่างจากโครงการ ก่อนหน้านี้ของรัฐบาลที่จำกัดสิทธิประชาชนแบบมาก่อนได้ก่อน
อืม
แต่รอบนี้จะใช้การตรวจสอบจากฐานข้อมูลที่เคยมีและผมบอกเลย
อืม
จริงหรือ
นะครับ
ครับ
ที่บอกตรวจสอบแล้วและบอกว่าจะได้อย่างช้าอย่างเร็วปลายเดือน
ฮะ อืม
มกราหรือต้นเดือนกุมภาไม่มีทางเป็นไปได้ถ้าคุณ
ค่ะ ไม่
อืม
จะตรวจสิทธิ์เพราะที่ผ่านมาคุณก็เละเทะไปเท่าไหร่แล้ว
ค่ะใช่ ใช่ใช่
เอ๊ะเขาใช้อะไรตรวจสิทธิ์ฮะอาจารย์ฮะ
ใช่เอาอะไรมาตรวจสิทธิ์อะคะ
นั่นสิ
AI ป่ะฮะเหมือนคราวที่แล้ว
Google Sheet นั่นแหละ Google Doc
<laughs> เออ
ไม่คือดีกำลังคิดว่า
นะฮะ
ฮะ
3,500เนี่ยที่เป็นไอโครงการเราชนะเนี่ยถ้าเกิดเราคัดกรองคนมาอยู่แล้วว่าเป็นคนที่เหมือนว่าตกงาน
ครับครับ
อืม
จริงๆหรือว่าอะไรคือเดียวว่าคนที่มีงานทำอยู่แล้วแล้วไม่ได้ถูก
อืม
อืม
lay off หรืออะไรอย่างเงี้ยก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมาใช้เงินตรงนี้ไหมอะคะขอ
ใช่ไหม
อืม
ด้วยความเคารพนะคะคือบางคนอาจจะเหมือนกับว่าแบบเฮ้ยทำไมก็มันเป็นสิทธิ์แต่ฉันก็ได้แต่เดียวมีความ
นะ
ครับ
รู้สึกว่ามันมีคนที่มันเดือดร้อนจริงๆ
ใช่
อืม
นะฮะ
แล้วเขามีภาระเยอะ
อืม ใช่
แล้วบอกไงว่าสุดท้ายเดี๋ยวรัฐก็จะบอกเนี่ยมันก็จะมีคนมาขโมยสิทธิ์มีคนไม่สมควรได้ เราต้องเป็นคนดีอย่างนั้นคือมันไม่ใช่ไงคุณต้องมี
อ่ะ อ่ะ
Big Data ไง
ครับครับ
ใช่ค่ะใช
เหตุการณ์นี้มัน่เกิดขึ้นมันได้รับผลกระทบมาเป็นระยะเวลาใหญ่แล้วเนี่ย
ค่ะค่ะ
อืม
ผมคิดว่าอย่างน้อยที่สุดสิ่งที่คุณควรจะเปิดตั้งแต่แรกๆเลยก็คือว่าให้บริษัทที่ได้รับผลกระทบคนที่ได้รับผลกระทบอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยนำเสนอเข้ามาแล้วคุณจะตรวจอีกขั้นหนึ่งก็ได้
ใช่ ใช่ใช่
ครับ
ค่ะ
แต่พี่ชูวัฒน์เขาบอกไงว่าสิ่งที่เขากลัวที่สุดก็คือกลัวอย่างนี้แหละ
อืม
ก็เลยต้องทำให้มันเข้มงวดทำให้มันมีปัญหาและสุดท้ายไอ้คนบางกลุ่มที่สมควรจะได้ที่สุดก็จะกลายเป็นกลุ่มคนที่ไม่ได้
ใช
ใช่
ไปด้
่
ครับ
วยในเวลาเดียวกัน
ใช่ค่ะค่ะ
มีคำชี้แจงจากทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังและปลัดกระทรวงนะครับลองไปฟังกัน
ตัวเลขที่ชัดเจนขอเวลาอีกนิดหนึ่งก็วันอังคารหน้าก็คงจะครบหมดแล้วก็เรื่องของเกณฑ์ก็จะ มีความชัดเจนนะครับ
ทีเดียวนี่รวดเดียวเลยไหมครับทั้งเกษตรกรแล้วก็ผู้ประกอบการอาชีพอิสระ
ครับรวดเดียวเลยครับ
แล้วคอมพิวเตอร์จะทันไหมครับเนี่ย นะ
ก็เรื่องของบรรเทาความเดือดร้อน 3,500 เนี่ยจะแตกต่างจาก คนละครึ่งเพราะคนละครึ่งเนี่ยใครลงทะเบียนปั๊บเนี่ยก็ เรียกว่าก็ มันคล้ายๆ first come first serve อ่ะใครเข้ามาก่อนได้รับรหัส OTP ก็ confirm เลย แต่ 3,500 นี่ไม่ได้เร่งรัดว่าต้องแย่งกันไม่ใช่แต่ว่าใครก็ตามที่มีสิทธิ์ก็จะมีระยะเวลาให้มากกว่า
ครับมันมีข้อมูลเก่าที่เราเคยเยียวยาไปแล้วเนี่ยอันนี้เรามาใช้ได้เลยไหมครับคือไม่ต้องลงทะเบียนก็ทำได้เลยไหมครับถ้าเกิดเรามั่นใจใน
ใช้
AI ของเรา
ก็เอามาใช้ด้วยครับแต่ว่ามันก็จะมีการกรองออกมานิดหนึ่งนะครับการกรองคือว่า ใครที่จะ เรียกว่าไม่มีสิทธิ์ตรงนี้นะครับเราก็จะกรองตรงนี้ออกไปนะครับ
เราชนะ 3,500 บาทเนี่ยคือเดี๋ยวน่าจะมีประชาชนสับสนว่าลงคนละครึ่งได้ไหมแล้วลงเราชนะได้ไหมอะค่ะจะซ้ำซ้อนหรือว่าคุณสมบัติเนี่ยเขาลงได้ทั้งสองโปรแกรมไหมคะ
อันนี้ไม่ซ้ำซ้อนกันนะครับ ไม่ทับซ้อนกันนะครับ อันนี้เราก็จะดูแลวิธีการดูแลคือรัฐบาลเนี่ยจะดูแล คนที่ควรจะได้ทั้งประเทศเนี่ยจะได้หมดนะครับ เราจะใช้เป็น negative list ก็คือในลักษณะคล้ายๆว่าคนทั้งประเทศมีจำนวนเท่าไหร่ แล้วใครไม่ควรได้บ้างตัดออกไปตัดออกไปที่เหลือเนี่ยจะได้หมด ส่วนจำนวนเดี๋ยวก็เดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวตัวเลขก็จะออกมา ส่วนวิธีการเนี่ยก็คือว่าถ้าใครเคยอยู่ในระบบไหนที่เรามีข้อมูลอยู่แล้ว อันนั้นเราจะใช้ประโยชน์จากตรงนั้น ท่านจะไม่ต้องเดือดร้อน ท่านจะไม่ต้องเดือดร้อนมาทำอะไรอีกอะไรที่เรามีข้อมูลของพวกท่านอยู่แล้วนะครับ
ฮะ สัปดาห์หน้านะ
ไม่ได้อะคือเดี๋ยวว่าที่บอกว่าคนที่ควรจะได้กับคนที่ไม่ควรจะได้เรามีฐานข้อมูลอยู่แล้ว
อ่า อ่า
ถ้าเกิดมีฐานข้อมูลอยู่แล้วแปลว่าคุณเคยได้อันนั้นไปแล้วคุณเคยได้อย่างใดอย่างหนึ่งไปแล้วคุณก็ไม่ควรจะมาได้อีกอย่างหนึ่งไหม
อืม อีกอย่างหนึ่งอ่าอ่า
อืม
อันนี้ในความคิดเดียนะคะ
อืม
อืม
มันจะได้ทั่วถึงสำหรับคนที่เขาไม่มีโอกาสได้ในครั้งแรกอะ
ครับ ครับผม
ค่ะ
มีผู้ชมบอกว่าให้ทุกบัตรประจำตัวประชาชนจบ
อืม
คือให้ทุกคน
ใช่ทั่วถึง
ทั่วถึง
ค่ะ
นะอันนี้
แน่นอนชัดเจน
ใช่
เป็นสิ่งที่
ไม่ต้องไปลงทะเบียนผ่านแอปไม่ต้องไปพิสูจน์สิทธิ์อะไร
อันนี้คือสิ่งที่รัฐไทยคิดไม่ได้ นะคิดไม่ได้อะเรื่องพวกนี้นะฮะ
หรือคิดได้แหละแต่ไม่เอา
นะแล้วก็บอกว่ามาตรการในเรื่องของการช่วยเหลือแรงงานเองเนี่ยผมก็คิดว่ายังน้อยไป
ฮะ
น้อยไปค่ะ
ครับ
ถามว่านายจ้างลูกจ้างสมทบกันมันกี่ตังเองแล้วไป
อาจารย์ ใช
อ่า
่
ลด
ใช่
ถูกไหมฮะ
คือสมทบกันเต็มที่ก็700กว่าบาท
อืม
ใช่ไหมฮะถ้าของทั้งสองฝ่ายเนี่ย
นะใช่รวมกันใช่
ครับ
คุณลดให้เท่าไหร่350และ
ค่ะ
อืม
350 ถามว่าวันหนึ่งคุณได้ไปเนี่ย350ต่อเดือนมันตกเท่าไหร่เอง
ค่ะ อืม
วันละ10 บาท
เออ ครับ
ใช่
มันไม่ได้ยกระดับคุณภาพชีวิตใดๆนะครับมันไม่ได้ทำให้เขาเพียงพอเลยแล้วก็อย่างที่เราอ่านกันในข่าวเนี่ยมันก็จะมีผู้ใช้แรงงานก็จะสะท้อนมาว่าช่วงนี้เขาโควิดนะเขาลำบากหนักเป็นทวีคูณคืองานหยุด
อืม อืม
ใช่
ส่วนใหญ่คนใช้แรงงานเนี่ยเป็นคนที่ได้รายได้ต่อวัน
ครับ
ค่ะ
ลูกไปโรงเรียนไม่ได้ก็ต้องอยู่บ้าน
อืม อืม
ถูกไหมฮะมีค่าอาหารมีค่าอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาจะไปไหนมาไหนจำเป็นต้องไปเนี่ย
ฮะ
อืม
ก็ไม่กล้าใช้ขนส่งสาธารณะ
ครับ
อืมค่ะ
ถูกไหมยังไม่นับหน้ากากหายากแอลกอฮอล์ทุก
อ่า
ใช่
อย่างมันเป็นค่าใช้จ่ายของเขาทั้งหมดที่จริงๆแล้วเนี่ย
ครับ
มันมีกระทรวงที่โลกลืมอยู่อันนึงคือพัฒนามนุษย์และสังคมกับไอ้ตัวแรงงานเนี่ยนะฮะ
ฮะ
มันควรจะต้องร่วมมือกันและมีมาตรการตรงนี้ที่
เออ
ค่ะ
มันช่วยเหลือคนเหล่านี้ได้อย่างเป็นระบบแล้ววิธีการมองเรื่องแรงงานเนี่ยผมคิดว่ามันจะต้องไปไกลกับแค่จุนเจือเขาแค่นี้
ครับ อืม อืมอืม
อืม
ถูกไหมฮะ
ครับ
ค่ะ
การที่โครงการจ้างงานไว้และให้มีการโฟลว์ของเงินในระบบเศรษฐกิจมันจะช่วยทำให้เศรษฐกิจมันอยู่รอดไปได้
อืม
ค่ะ
อ่า
คิดแบบไปเอาไปประหยัดตรงนั้นมาประหยัดตรงนี้แล้วก็จ่ายกันกระปิดกระปอยเนี่ย มันจะไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะฮะ
อืม
ค่ะ
in the end of the day
ใช่ซึ่ง
ใช่
ถูกไหม
ตรงเนี้ยค่ะเดี๋ยวมองว่าพาณิชย์ใหญ่พาณิชย์กลางก็คือกระทรวงพาณิชย์เนี่ยว่าสามารถทำงานร่วมกับพาณิชย์จังหวัดได้ในการที่จะเช็คว่าตอนนี้บริษัท
นะ
ครับ
แต่ละบริษัทเนี่ยเขาได้รับผลกระทบมากแค่ไหนโรงงานพวกนี้มันจดทะเบียนเป็นบริษัทอยู่แล้วใช่ไหมคะ
อืม อืมอืม
ใช่ฮะ
อาจารย์แล้วก็ดูว่าเขาต้องมีการจ้างงานยังไงเขาได้รับคำสั่งให้ปิดโรงงานปิดบริษัทปิดกิจการเนื่องจากโควิดหรือเปล่าแล้วก็เอาตรงนี้มานั่งพิจารณาดูว่าเราจะสามารถเยียวยาเขาได้ยัง
ครับ อืม
ใช่อันนี้ชัดเจนเลยนะฮะอันนี้
ไงบ้าง ใช่
อืมฮะ
มันตรงไปตรงมาเลยเนี่ยแล้ววันก่อนผมนั่งดูคลิปของ Echo นะนี่
ครับ
ค่ะ
ขอเชียร์ทำไมเชียร์รายการอื่นในรายการเราตลอดเวลา มันมีของคือที่เราเรียกว่า poor culture เขาทำดีมากเลยนะฮะ
อ๋อครับ
ค่ะค่ะ
ที่เขาไปสัมภาษณ์คุณป้าคนหนึ่ง
อืม
อา
ซึ่งปลูกเพิงอยู่อ่ะ
ค่ะ
อะฮะ
คนอยู่ในกรุงเทพนะ5ครอบครัว5ชีวิต
อืม
รายได้เดือนละ 11,000 บาท
โอ้
หักนู่นหักนี่เนี่ยเฉลี่ยละ 9,900 กว่าบาท
เออ
ค่ะ
อันนี้คืออยู่แบบแร้นแค้นเลยนะ
ในการดูแลคนห้า
ครับ
ในการดูแล
คนใน
อืม
คน 5คนในกรุงเทพและถามว่าคุณ
ครอบครัว อืม
อืม
จุนเจือคนเหล่านี้
นะ
3,500 บาทเนี่ย
อืม
ในขณะที่เขาไปทำงาน 11,000 บาทไม่ได้แล้วสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นคืออะไรมันก็เกิดการกู้หนี้ยืมสินฮะ
ค่ะ
ครับ
ถูกไหมแล้วพอมันหมดโควิดทุกอย่างกลับ
อ่า
อืม
มาเรียบร้อยเนี่ยคนเหล่านี้แทนที่จะฟื้นกับเศรษฐกิจกลับกลายเป็นต้องวิ่งไป
อืม
หาเงินเพื่อใช้หนี้อีก
ใช้หนี้เออ
ค่ะ
นะฮะไม่แปลกนะครับที่หนี้สาธารณะเราเนี่ย
ครับครับ ครับ
ยังคงอยู่58 57แต่ว่าหนี้ครัวเรือนมันสูงขึ้นไปเรื่อยๆ
อา สูงขึ้นครับ
ค่ะ
นี่แปลว่ารัฐกำลังทำอะไรผลักภาระ
อา
ในสิ่งที่ควรจะต้องให้เป็นสวัสดิการในช่วงวิกฤตแบบนี้เนี่ย
อืม ค่ะค่ะ
อืม
ไปปล่อยให้ชาวบ้านเนี่ยเขาไปเอาตัวรอดกันเอง
ไป
อืม
อันนี้ไม่ดี
ตายเอาดาบหน้านะ
คือไม่ได้บอกว่าโอ้โหผมจะต้องมาแบบ เขาเรียกว่าอะไรเป็นคน คิดถึงประชาชนในแง่ที่มันเป็นเรื่องคุณธรรมศีลธรรมอะไรนะแต่ผมก็เลยจะมองว่าเฮ้ยคุณมีหน้าที่รักษาเสถียรภาพทางเศรษฐกิจและคุณ
อืม
ค่ะ
อืม
สามารถยิงปืนนัดเดียว
ครับ
ค่ะ
ตอบโจทย์เรื่องผลกระทบทางเศรษฐกิจที่มันเกิดขึ้นกับประชาชนและรักษา
อืม อืม
ค่ะ
เสถียรภาพเพื่อ
อืม
อนาคตได้ด้วย
ครับ
ค่ะ
ถูกไหมฮะคิดมันหลายซับหลายซ้อนได้ไหม
ซึ่งอาจจะดีกว่าโครงการยิบย่อยอะไรอย่างงี้
ใช่
นะและถามว่าพวกนี้ก็คือการก๊อปปี้เอาโครงการที่ทำรอบที่แล้วมา
อาครับ ครับ
ใช่
แล้วถามว่าคุณ
ก็แค่เพิ่มวงเงินเฉยๆยังสิคะอาจารย์
ประเมินผลยัง ไอ้ที่ทำรอบที่แล้วอะ
อ้าว
อืม
ว่ามันโอเคไหม
มีโพลนะอาจารย์ประชาชนชื่นชมพอใจ
เฮ้ยโพลมันไม่ใช่ประเมินผลบ้าเปล่า
<chuckles>
นะ
<laughs> ไม่ใช่คือตอนนี้รู้สึกว่าเอากู้มาแล้ว1 ล้านล้านแล้วก็รวมถึงงบประมาณแผ่นดินของแต่ละปีเนี่ยก็เธอทำยังไงให้มันแบบเหมือน
อา อา ครับ
ใช่ไหม
อา
หมดไปให้รู้สึกว่าเราเอามาใช้แล้วนะกับ
นะฮะ
อา
มาตรการเยียวยามาตรการสนับสนุนต่างๆอะไรเงี้ย
แต่ผมมาเป็นห่วงคุณเดียประเด็นก็คืออะไรรู้ไหมเค็มมากเลยอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
อย่างที่ผมบอกละปีที่แล้วเนี่ยGDP 16 ล้านล้านอ่ะติดลบ10
ค่ะ
ล้านล้านก็ 1.6 ล้านล้านคุณไปกู้มากกว่านั้นคือ
อืม
อา
1.9 ล้านล้าน
ครับ
ค่ะ
คุณใช้บ้าๆบอๆกระปิดกระปอยคนมันไม่รู้สึกว่ามันทั่วถึง
ครับ
อืม
ใช่
แล้วก็อมไว้แล้วก็มาใช้ต่อคราวนี้ด้วย
อา อา
ค่ะ
ครับ
อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เฮ้ยแปลว่าคุณเนี่ยไม่ได้เคยคิดเลยว่าเงินหายไปเท่าไหร่จะเติมเท่าไหร่เพื่อมันไม่ให้
อืม
อา
เกิดผลกระทบ
ใช่ใช่
ครับ
กลายเป็นว่าคุณแบบกระปิดกระปอยแล้วก็คิดว่านี่คือ
อืม
เขาเรียกว่าอะไรความใจดี
เป็นการช่วยเหลือแล้วอืม
ค่ะ
ที่อยากจะช่วยคนละนิดคนละหน่อยแล้วก็ไอ้
อา
ค่ะ
ชุดวิธีคิดที่ว่ากระจายไปหลายกลุ่มไม่ได้หมายความว่ามันครอบคลุมนะ
ใช
ครับอื่ม
มันแค่คุณไปพิกเอาคนแต่ละกลุ่มมาคุณไป
อืม อา
ใช่
categorize มันแล้วก็แบ่งเปอร์เซ็นต์ให้
แจกๆๆๆเออ
เพราะคนไทยมี70ล้าน
และถามว่ามัน
ครับ
คนน่ะ
คนมันกระทบเท่าไหร่ใช่
อืม
อา
ค่ะ
ไหมสิ่งที่
ใช่อะ
ใช่
มันเกิดขึ้น
เดี๋ยวเรามาคุยเพิ่มเติมนะครับยังมีอีกหลายความเห็นทั้งบนโต๊ะนี้แล้วก็ที่ส่งมาผ่านคอมเมนต์ด้วย
ค่ะ